Players! A timeout decide not to use it. Curry way down <laughs> Oh, what a shot from Curry อะไรอะ่ะลอครับพี่ช่วยหน่อยครับพี่เออเออสวยครับพี่ดีเอา้าดูสองนี้ของผมนี่สองผมสองผม,งผ,มผมยิงผมผม เก็บเส้นนั้นอะลงแลนะ่ะลงแล้วแต้มหลดุดโอ้ยคมคมครับคุณผู้ชมสามแต้มแบบชีวิตจริงเอาเฮ้ยไม่ลง,ไม,ลงไม่ลงเสร็จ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 คูไม่ลงหรอ ส่งกลับมาคมๆปะส่อฮึเคลอรี่มันของจริงนะคุณผู้ชมแจ๋วว่าแจ๋วไหมอุ้ยชิ้นนี้ก็ลงเอาลงเอาเลยพีเอฟนี่ยกอดอลเลนซี่อะกดตีเลยส่งเพื่อนสอง สวยนี่ไงแอรีอูฟคมๆเล้มโดนท่านี้เลยกูสองเพื่อน ยิงเพื่อนโอ้โหสวยสวยจัดโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วไปเพื่อนสวยโ,โหตาดนี้ทีมเล่นดีว่ะมั่วไอ้เหี้ยมั่วแล้วพี่แนบส่งมาเพื่อน น,นะนี่ไงปิดอย่างสวยๆย,ยูโรสเต็ ดีแน่นอนครับ,บตานี้สุดยอดสุดยอดปฏิพานว่ะเขาไม่แข่งวอลเลยแล้วเหรอแอบมาเล่นเกมมาร์สใช่ไหมนะี่ยเลยไม่ลงเล่นวอลเลยแล้วตานี้ถ้าเกิดว่าม่นมีเลผิดพลาดเราน่นจาจะชนะนะเพราะว่าตัวเรามีกว่าดีกว่าเยอะเลยมายถึงตัวเองนะถ้าเกิดผมไม่พลาดนะถ้าผมไม่ปล่อยบอลโง่ะะโเฮ้ยโดนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่วไยเชี่ย ไม่ทันหลอกน้อง no? พี่วิ่งเร็วมากแล้วพี่ก็จัดไปสามแ <specification S 2> ต้ค okay. EX ุมคอมแล้วซ้อไปที่หน้าเอาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊อุุ๊๊เฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดีส่งดิเพื่อนเรียกทำไมอ่ะ ผมคมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เคยเล่นอันนี้ก็ยิงไม่พักเลยอะไรอะร่ะฮัลโหลเอ้าหลุดแล้วเนี่ยเฮ้ยสวัสดีนะครับ คันเซนเตอร์มาแจมได้นะครับต้องการเซนเตอร์ครับผมแรงอ่าเออผมแรงอะไรวะผมแรงตกเพิ่งตกมาจากฮอลเฟรมะตอนนี้เพิ่งอยู่ในเจนห้าสิบดาวรุดเฮ้ยผิดโอ้โหเสร็จแบ็คมคมไม่ลงโล่งเลยนะเมื่อกี้ตัว ไอเกมนี้มันตั้วติดมันหรอเหลือโดนดัง <c oughs> เอา้าดูดกีกว่าไอ้ยไม่หลุดว่ะแต่ลง <c oughs> <c oughs> ไอ้เย่าโคตรแม่นแม่น,มนจัดเครี่อาโค้ดฮะยืมมาจากท็อปหนึ่งเซิร์ฟครับ เอ้ยไม่ใช่นี่จากพิพันธ์ดีกว่าคือที่ตัวเช่าครับผมยิงปมอุ้ยกดไลค์เลยสุดยอด พ่อแม่โทรมาแม่โทรมาตอนนี้จะไม่ได้แล้วอ่ะใจต่สลายแป๊บนึงแม่จะรับมาคู้ right เอา้าสุดเลยจริง้ย Nice rebound. Easy, but. Great. Right. That's a good enough. Right, John, for the school. grab rebound. rim Tiffany did is It hits doesn't go the the but in. โอเคเพื่อนกิจ่าแต่สลายละนี้กิจ่าอยาสลายละฟองหมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดายจริงทําไมอ่ะเพื่อนกิจ่าแต่สลายได้ไงก็เริ่มโตมาอย่างนี้เองอ่ะก็เริ่มโตมาอย่างนี้เองก็ต้องรับผิดชอบเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยยิงอย่างเงี้ยเริ่มโตมาแบบนี้เองอ่ะ แล้วก็แบบมาโยนเกมโอ้โหอะไรไม่มีน้กเตะนักกีฬาเลยไม่มีสปิริตแมนเลย <_ n ate> ดูดิไอ้ขอ,อยองิงทีเพื่อขอขึ้นสนามสิวะแม่น <_ n ate> มาเรากลับมาละฮอฟเฟลมโอ้โหยี oh, ่สิบสี่ศูนย์ถามจริง ใช่รีบาวยังไงวะเนี่ยเกมรีบาวสู้ยากมากเลยเกดี AD, เจอเอบบดอาเจเจ สวยเพื่อนโหสวยว่ะสวยจัดชมเพื่อนไปก่อนป่ะไนช็อตปะไนช็อติดตูดไหมไปตูดตูดได้ยังไงเต็จแบคฮะลงได้ไงวะ ลงลงสวย ผมโฟลเตอร์คมๆไงเฮ้ยสวยว่ะเพื่อนอใช่ตบโคตรดีฮุ้ยไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไปเพื่อนยิง ผมยิงเองผมยิงเองผมเอาให้ไงขอให้เพื่อนสบายสบายชิวๆตอนนี้ right. มัึบวยิงเพื่อนขู่ oh, ไม่ได้ <c oughs> ไวสไลด์หนอนลง <c oughs> ลงกระเทียละ ลง่ผมกังวลว่ามันจะส่งไนงะ My Dad ไปเพื่อนสาธ์นี่ไงโอโ้โหสายตาเฉียบคมพลอยกัในชีวิตจริงเต็มแบ็คเปล่าเต็มแบ็คเปล่านั่นนั่นนั่นแน่ไม่ได้แล้วเพื่อนมันหมดแล้วล่ะมันแพ้และ นายแพ้แล้วเพื่อนนายแพ้แล้วเพื่อนลม้มนี่ไงหูส่งอย่างสวยดูดิโคตรทีมเวิร์กเหมือนซ้อมกันมาสิบปียอมแพ้เลยจิตใจแตกสลายยอมแพ้เลย เมือเล่นกันมาสิบปีโอ้ยเชีย่ยวิวโกร้อยเปอร์เซนต์ลงทุกลูกแม่ของแท้ของแท้วะ่ะโดนตกว่าแล้วแหละ

ฮ้ยเพื่อ,อนมายิงกันวนะ t r h e defender's ankles Nice shot and a s t ยังไม่ลงเลย <Yeah. S 1> ตวตอนนี้น่าแตกยิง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 ยงยิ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  e ยิง u ิงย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 ิง เฮียทีมคุณเป็นอะไรวะตอนนีาา้ ques? ยิงไม่ลงเลยว่ะ6คะแนน3แต้มทันอยู่นะเดือนขอสจะกินเดี๋วๆหน่อย ต้องบอกให้ได้ทำไมอ่ะสวยชิบแป๊ Step back, He makes a quick step and blows by the defender. So I betany Davis hits the shot for two points. That was a successful pick and roll. It looks like AD's issued a fan. There's only a few seconds remaining. So I so why. เกือบหลับแต่กลับมาได้